นี้ได้ก็เพราะคุณยาย แล้วก็พอดีแหวนวงนี้เป็นสิ่งที่คุณยายเตรียมไว้ให้แนทแต่ก็เลย อยากจะใส่เป็นที่ระลึกเฉยๆวันนี้คุณยายไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็อย่างที่นัทบอกนัทก็อย่างวันนี้คุณแม่กับ คุณแม่ทั้งสองท่านก็มาให้กำลังใจคนที่แบบ เลี้ยงนัทมาอะไรเงี้ย นัทสนิทกับครอบครัวมากแล้วก็ไม่ลืมว่าแบบ นัทมีทุกวันนี้ได้เพราะใคร
หลังจากที่คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาล่าสุดพระเอกหนุ่มสุดฮอตอนันดา เอเวอริงแฮมนะคะ ได้ควงแฟนสาวดีไซเนอร์ชื่อดัง ณิชชา ธนาลงกรณ์แถลงข่าวสละโสดอย่างเป็นทางการค่ะ พร้อมให้สัมภาษณ์พิเศษกับสื่อมวลชน พร้อมกันในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ณ โรงแรมคาเพลลา ซึ่งบรรยากาศภายในงานนะคะ เต็มไปด้วยความหวานชื่นของคู่รักสายอาร์ตที่ต่างพูดถึงกันและกัน พร้อมกับแชร์โมเมนต์ดีๆ และก็ความรู้สึกตั้งแต่วันแรกนะคะ จนถึงวันที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งฝ่ายชายนะคะได้ให้สัมภาษณ์ถึงการเลือกว่าที่เจ้าสาวเป็นคู่ชีวิตว่า เอาจริงๆ มันเป็นความรู้สึกที่เราคิดว่ามันใช่ ผมเชื่อว่าทุกคนคงมีความรู้สึกนี้มาก่อน มันอาจจะนิยามไม่ได้แต่เรารู้ของเราว่ามันใช่ เพราะเรารู้ว่านี่คือสิ่งที่มันใช่และมันถูกต้องสำหรับเราว่าเขาคือคนที่ใช่และใช่มาตลอด โดยณัฐณิชานะคะเจ้าสาวก็ได้พูดเสริมไปว่าคบกับคนนี้แล้วสบายใจมันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้หวือหวา แต่มันเป็นความรู้สึกว่าอยู่กับคนนี้ไม่ได้อึดอัดเลย ตื่นขึ้นมาไม่ได้มีเรื่องกังวลในหัว รู้สึกว่าเขาคือกำลังใจทุกวัน มีปัญหาเขาก็ช่วยคิดแล้วก็ช่วยแก้มาตลอด รู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้วมีแต่กำลังใจ มีแต่สิ่งดีๆ งานที่จัดขึ้นมาเลยไม่ได้เรียกว่างานแต่งงาน เราแค่อยากให้ทุกคนเนี่ยรับรู้ว่าเราอยากอยู่ด้วยกัน อยากจะจัดฉลองดินเนอร์ร่วมกันกับคนที่เรารักและก็รักเรา กินข้าวด้วยกัน อยากมีโมเมนต์ที่น่ารัก อยู่ในความทรงจำของเราสองคนด้วย ด้านสินสอดนะคะ อนันดาได้เผยว่าคุณแม่ของณัฐอยากให้เป็นไปแบบเรียบง่ายนะคะ และก็แลกแหวนแทนใจกันก็พอ ซึ่งตรงกับความรักของเราทั้งคู่ที่ไม่ได้เน้นเรื่องพวกนี้ ขอแค่ให้แล้วห้ามคืน ส่วนเรื่องทายาทตอนนี้ยังไม่มีแผน ขอใช้ชีวิตเที่ยวรอบโลกด้วยกันก่อนสักสองรอบนะคะ แล้วค่อยมาคุยกันอีกที สำหรับแหวนแต่งงานของอนันดา อยากให้ดูแฟชั่นเข้ากับไลฟ์สไตล์ของณัฐนะคะ เราก็ไปคุยกับทางแม่ให้ช่วยหาจนได้เป็นเพชรสีเขียวมา เป็น chameleon diamond นะคะ เขาเรียกเป็นชื่ออย่างนั้น เพราะมันเนี่ยเปลี่ยนสีได้ ถ้ามันอยู่ในที่มืดจะเขียวขึ้น โดนแดดมันจะเหลือง น้ำหนักสามกะรัตครึ่ง
คุณยายเลี้ยงแนทมาตั้งแต่เด็กแล้วก็ จริงๆนะมีหลายอย่างในชีวิตนี้ได้ก็เพราะคุณยาย แล้วก็พอดีแหวนวงนี้เป็นสิ่งที่คุณยายเตรียมไว้ให้แม่ก็เลย อยากจะใส่เป็นที่ระลึกเฉยๆ วันนี้คุณยายไม่ได้อยู่แล้ว แต่ว่าอย่างที่นัทบอกแล้วก็อย่างวันนี้คุณแม่กับ คุณแม่ทั้งสองท่านก็มาให้กำลังใจคนที่แบบ เลี้ยงนัทมา นัทสนิทกับครอบครัวมากแล้วก็ไม่ลืมว่าแบบ นัทมีทุกวันนี้ได้เพราะใคร ก็ก็อยากจะแบบเป็นที่ระลึกว่าแบบ โอเคนี่คือเป็น คุณยายอยู่กับนัทตรงนี้เฉยๆก็เลยแอบใส่มาเลยแอบงงๆว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้
เราเราเราไม่ดราม่าเป็นหน้าที่ผม
จริงใจ
ผมไม่ต้องพ่อดราม่าแม่
พอดีเป็น เป็นเรื่องเซนซิทีฟ
อ่ะแหวนพี่ต่อยนะคะยังไง
ก็เอาจริงๆผมผมไม่เข้าใจเรื่อง ปกติไม่ไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้อยู่แล้วเรื่องแหวนเรื่องแต่งงานเรื่องอะไรทั้งสิ้นอยู่แล้ว อ่า ไม่เข้าใจเรื่องเพชรไม่เข้าใจเรื่องจิวเวลรี่ไม่เคยใส่ ก็เลย ปรึกษาทางครอบครัว คือจริงๆเราก็คุยกันนะว่าแบบเราอยากให้เขาใส่อะไรที่เหมือนเขาเขาอ่า เขาใส่ได้ทุกวันเป็นแฟชั่นหน่อยแล้วเราก็นึกถึงบุคลิกเขาที่แบบเป็นกันเองแต่งตัวเป็นกันเองอะไรเงี้ยไอ้ถ้ามันจะเป็นแบบเพชรแบบ เพชรอย่างที่เราเห็นนะที่มันแบบวาวๆเป็นเม็ดใหญ่ๆกลมๆอะไรเงี้ยผมก็นึกนึกไม่ออกว่าเขาจะใส่ได้ทุกวันหรือเปล่าก็เลยคุยกันเขาก็บอกว่า เออจริงๆฉันชอบแบบ แบบเป็นสีนะเราก็แบบ แหมแจ็คพอต อันนี้มันต้องมันต้องถูกแน่นอนพวกเนี้ยมันต้อง มันต้อง
ถูกใจถูกใจ
เราก็ไปคุยกับทางแม่แบบแม่ หาให้หน่อยละกันอะไรเงี้ยก็ก็ยากมากมันเป็น เขาเขาชอบสีเขียวกับสีชมพู ซึ่งซึ่ง เราก็ พยายามเราก็ปรึกษาทางครอบครัวตลอดว่าเขามี background เป็นจิวเวลรี่ใช่ไหมคือผมก็ ช่วยหาหน่อยละกัน ก็ไซส์นี้ประมาณนี้นี่นี่เขาไม่เคยรู้ว่ามันหายากแล้วเขาไม่เคยรู้ราคา <laughs> ก็ก็หาจนได้แล้วก็
เลยได้เป็นเพชรสีเขียวมา
ใช่ค่ะ
ใช่
มันมันมันเรียกอะไรนะครับตัวตัวเพชรนี้เขาเรียกอะไร
มันเป็น chameleon diamond เขาเขาเรียกเป็นชื่ออย่างนั้นเพราะว่ามันเปลี่ยนสีได้
เป็น
อยู่ในที่มืดมันจะเขียวขึ้นมาแดดมันจะเหลือง
เป็นเป็น artist แกะสลักให้เป็นทอง เป็นเป็นชื่อเหรอ
ก็
เป็นลาย
เป็นเป็นลายแล้วก็
ลายอะไร
มันมันมี
ชื่ออยู่ข้างใน
คือก็หัดใส่อยู่เหมือนกันนะก็
อันไป
แบบเราเราขี้กังวลอ่ะเรากลัว
คือจริงๆอะ ใช่
มันหลุดร่วง
กลัวหายกลัวอะไรเราไปกองถ่ายต้องอะไรเราก็ต้องถอดเข้าถอด
จริงๆแล้วทำไว้ให้เขาหลายวงเลยเพราะว่านั้นรู้ว่าหายแล้วก็บอกว่าจะได้ไม่ต้องงอนกันทำให้ก็ทำไปกี่วงนะสามป่ะ
ใช่ก็คุยกันไว้แบบควรมีแบบมีแบบถูกๆเก็บไว้เป็นสักโหลก็ยังดีนะ
แบบเดียวกันแบบเดียวกันสามวง แบบเดียวกันเลยเหรอ
เออมีเป็นคล้ายๆกันอีกอันนึงแต่เล็กกว่าแล้วก็มีแบบอื่นด้วย
สุดท้ายนะคะทั้งคู่ก็ได้ให้คำมั่นสัญญากันไว้ว่าจริงๆแค่อยากจะบอกว่านัทเขารู้อยู่แล้วครั้งนี้มันคือความรักมันคือสิ่งที่เราเนี่ยอยากจะแชร์กับทุกคนเรื่องพิธีการเรื่องความใหญ่นั่นไม่ใช่ประเด็นทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเหตุผลหลักที่เรามาถึงทุกวันนี้นั่นก็คือความรักซึ่งงานนี้นะคะนัทนิชาเจ้าสาวค่ะก็ได้ทิ้งท้ายว่าก็เป็นจุดเริ่มต้นค่ะก็อย่างที่บอกว่าเราอยากจะอยู่ด้วยกันหลังจากนี้จะเกิดอุปสรรคอะไรเราให้คำมั่นสัญญากันไว้ว่าจะร่วมทุกข์และก็ร่วมสุขไปด้วยกันพร้อมทั้งนะคะปิดท้ายงานแถลงข่าวค่ะด้วยภาพช็อตสวีทนะคะส่งท้ายก่อนที่จะได้พบกับพิธีแต่งงานจริงนะคะในวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้นี่เองค่ะก็เรียกได้ว่าจัดงานแถลงข่าวได้ออกมา perfect จริงๆนะคะยังไงทาง TOP DARA ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่อีกครั้งค่ะ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ